วันนี้เรารื้อบ้านกันนะคะ ลูกค้า รื้อกันแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้หลังนี้นะคะ หลังนี้ก็ จะมี ฝาสักนะคะ แล้วก็พื้นสักนะคะ หลังนี้นะคะ ฝาสักพื้นสัก หน้าต่างสักทั้งหมดนะคะ จะเป็นบานทึบแล้วก็จะมี เหล็กดัดนะคะ ลูกค้ามีเหล็กดัด พร้อมนะคะสำหรับชุดนี้เดี๋ยวนิชาไปเช็คดูนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมพื้นกันนะคะ พื้นจะอยู่ที่ประมาณหน้า8หน้า9นะคะ หน้า8หน้า9ยาวๆกันเลยนะคะ มียาว6เมตร แล้วก็3เมตร3เมตรนะคะ ลูกค้านะสำหรับพื้นนะคะ หลังนี้
อยากลงอัตโนมัติไหม เอาถึงพื้นเลย อย่าเดินนะ ไปเลยไปเลย
พี่รู้แล้วพี่รู้แล้วอันเนี้ย
แกบางให้บางก่อนไม่ดีนะ
นี่นะคะ อันนี้จะเป็น หน้าถังนะคะลูกค้า หน้าถังสวยๆเลยนะคะชุดนี้ แล้วก็ฝาถัง อันนี้จะเป็นพื้นนะคะ พื้นชุดนี้จะอยู่ที่หน้า9นะคะลูกค้านะหน้า9ชุดนี้จะยาว6เมตรเลยนะ ไปแล้วไปแล้วมาแล้วโผล่มาแล้ว ชุดนี้จะยาว6เมตรส่วนถังจะยาวอยู่ที่3เมตรนะคะ ระวังนะ กำลัง
เดี๋ยว
หลังนี้เดี๋ยว สำหรับท่านใดที่ ต้องการพื้นสักนะคะ เครื่องสักพื้นสัก นะคะ เดี๋ยวเราไปจัด ขายกันที่ร้านนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เราก็จะมารื้ออีกหลังหนึ่งนะคะ พื้นสวยนะคะ ลูกค้า พื้นชุดนี้สวยอยู่นะคะ ช่วงนี้จะเป็นสั้นนะคะ3เมตรนะคะ อยู่ที่หน้ารู้สึกว่าจะเป็นหน้า11 11 12แล้วก็หน้า10นะคะ ชุดนี้นะคะ แต่สั้น พรุ่งนี้ นิชาจะรื้อ หน้า19นะคะ หน้า19ยาวอยู่ประมาณสัก5เมตรนะคะ มีอยู่6แผ่นนะคะ สวยมากหนา หนามากหนามากแล้วก็สวยแล้วก็ไม่มีตำหนิเลยนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะ มาขายกันหน้างานเลยนะคะสำหรับชุดหน้าใหญ่นะคะ วันนี้ก็ แค่นี้นะคะ ลูกค้า <laughs> มาบอกกันไว้ก่อนนะคะ ว่าเรารื้อพื้นสักนะคะ แล้วเดี๋ยวนิชาจะขายประตูหน้าต่างเหมานะคะสำหรับหลังนี้นะคะ สวยๆกันเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ